อันนี้ก็มีอะไรแล้วมีอะไรบ้างบ้า
หลวงตาผมหมอสมศิษย์จากโรงพยาบาลอุดรฮะ
ฮะ
หมอสมศิษย์อยู่ที่โรงพยาบาลอุดรฮะ
แล้วเป็นอะไรหมอ
อันนี้คือเมื่อเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว หลวงตาได้บริจาคไอ้ เครื่องช่วยผ่าตัดทางสมองอะฮะ
อะไรบ้าง
เครื่องมือแพทย์ผ่าตัดสมองครับ
เออ
ที่หลวงตาให้ไปแล้วครับ
เออ
ครับตอนก็คือผ่านมาก็ห้าหกเดือนแล้วคือเครื่องมือก็ ใช้กับผู้ป่วยได้ไปจำนวนมากจำนวนหนึ่งแล้วฮะคือตอนนี้เนี่ยก็คือมีผู้ป่วยเด็ก
เออ
เด็กสองคนเนี่ยฮะที่ที่เป็นเนื้องอกในสมอง
แล้วทำไง
แล้วก็ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยก็เลยได้บารมีของหลวงตาช่วยก็เลยจะพาเด็กเข้ามากราบนมัสการ
เด็กเด็กสองคนนี้เป็นเนื้องอกในสมอง
เออ
ใช้เครื่องมือที่หลวงตาเมตตาให้ไปเนี่ย
เออ
ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วเนื้องอกหายไปไปแล้วครับ
เออ
เลยพามาให้หลวงตา
ได้ดีใจหน่อยฮะ
ดูครับ
เออ
หมอหมอหมอโชว์ฝีมือเครื่องมือแพทย์
เอาละ เออ
เบอร์หลวงตา
เออ
อาศัยบารมีหลวงตา
เออเอาละเออพอใจแล้วแหละ
อ่าหลวงตา
เออ
ครับ
พอใจ
มีเท่านั้น นะ ถ้าไปโรงพยาบาลโอ้ช่วยมากนะ โรงพยาบาลรู้สึกที่ว่าช่วยโลกหมายถึงประเทศไทยเหล่านี้ โรงพยาบาลเป็นอันดับหนึ่ง
กินได้ไหมกินยาคุมได้ป่ะ
ที่ช่วยมากที่สุดนะ โรงพยาบาลมันทั่วประเทศ
ได้นะ
ไม่ใช่แต่เมืองอุดร
กินได้ป่ะ
ทั่วประเทศ
กินไม่ได้
ทางไหนขาดเขินอะไรอะไรเอาให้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 
กินได้ไหมกินได้ไหม
เครื่องมือแพทย์
กินได้เอาได้เอากิน
มันจึงไม่น้อยนะว่า
ลุกไม่ได้ให้คนนี้กินแทน
เออ เออดีแล้วเอาไปซะสิเออ โอ้สงสาร เอาละที่ให้พรนะ ยังไม่ได้พรเพื่อนเลย เออให้พรแล้วก่อนให้พรแล้วก็จะไปนี่เก้าโมงแล้วพอดี อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชโตสัพเพภูเรตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทรสีลิสริจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวโนสุขังภาลัง เราพอใจที่เราได้ช่วยโลกอย่างนี้อะ เราพอใจ อืม ช่วยมากจริงๆ เรียกว่าทั่วประเทศไทย อย่างไหนจะเป็นที่ไหนไม่ว่าไกลไกลมาช่วยช่วยช่วยตลอดเรียกว่าทั่วประเทศไทย เราช่วยนะ อย่างทำนองอย่างนี้แหละใกล้ไกลไม่ว่าเราช่วยช่วยทั้งนั้นแหละ บางรายถูกต้มก็มีนั่นแหละนะ อะไรทางลำปางเหรอ
ครับ เขาชื่อนางมรกต
เหรอ
จำชื่อแม่ชื่อชื่อนางมรกต
เออ
อยู่ที่ลำปาง
เออได้ นี่เขาจะเป็นอะไร
ไปแปด แปดหมื่นห้า
ฮะ
แปดหมื่นห้าพันบาท
เออนั่นแหละ แปดหมื่นห้าพันบาทให้เขาไปอะไร ไปผ่าตัดด้วยอะไร
ผ่าตัดตาจริงๆตา
แล้วสุดท้ายไม่ผ่า
ก็รักษาไม่ได้อะเขามาหลอกครับ
เออ
จริงรักษาไม่ได้ เขามาหลอกเขาเขามาหลอกว่ารักษาหาย
เออ
หลวงตาก็เมตตาไป
เออไป เลยเอาไปเฉยไปเลย
เอาไปเฉยไปแบ่งกับลูก
ด้วยแปดหมื่นกว่าบาทถูกต้ม ไปอย่างนั้นก็ดีแล้วเรา ต้มก็ต้มไปก็ต้มเขานั่นแหละเราให้เป็นความดีของเราแล้ว
ครับ
ความเสียเป็นของเขา เอาละอันนี้นะเอาละ มีเท่านั้นนะ หมด แล้วมีอะไรเดียวทางโรงพยาบาลก็ไม่มีอะไรนะ
เนี่ยนะฮะมีอะไร
ไม่มีอะไรไม่ได้ทางโรงพยาบาล
ตาว่าไงนะครับ
ฮะ
มีมีอะไรไหม
ตาว่า
หมอมีอะไรเปล่า
อ๋อ คือถ้า ถ้าเกี่ยวกับเครื่องมือก็ยังก็ยังขาดแคลนมีปัญหาอยู่เหมือนกันหลวงตา
อะไรปัญหาอะไร
หลวงตาถามว่ามีอะไร
เกี่ยวกับทางสมองนะทางสมองนะ
เออ
มีอะไรไหมหมอบอกว่า
เออ
ถ้าจะให้มีก็มีอยู่เหมือนกันยังขาดแคลนอยู่
อ๋อถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ให้นะดิเออไม่ใช่แต่จะคอยจะให้ท่าเดียวนะ ทุกอย่างตั้งแต่ตั้งแต่น้อยไปถึงมากต้องมีเหตุผลทุกอย่าง
ครับ
พอเป็นพอไปก็เอาไปก่อน
สมควรจะให้แล้ว ควรจะตูมตูมเลย
ตอนนี้กำลังหนัก
ไม่ควรให้ไม่ให้ควรดุดุด้วย เป็นอย่างนั้นนะ
คือมันก็มันก็ม
อืมี
เครื่องที่เกี่ยวกับผ่าพวกพวกระบบประสาทนะฮะหลวงตา
ฮะ ไหนว่าไง
เกี่ยวกับพวกผ่าพวก
เอาเนี่ยเอาหมอ
พวกพวกผ่าตัดเกี่ยวกับระบบประสาทนะฮะหลวงตา
เออ
ซึ่งตรงนี้ของของของ ที่ขาดแคลนก็เหลือตัวเดียวแค่นั้นแหละฮะทุกอย่างก็ครบถ้วนแล้วฮะ <laughs> ก็เลยก็ก็ถ้าเกิดมันก็ถ้ามีตัวนี้ก็คือคง คงจะค่อนข้างสมบูรณ์สำหรับที่โรงพยาบาลอุดร
ผ่าตัดอะไร
ผ่าตัดระบบประสาท ระบบประสาท ประสาทข้าง
พวกพวกระบบประสาทไขสันหลังฮะ
อ๋อใครก็หลัง
เดี๋ยว ไปใช้บ่อยไหมล่ะ
ได้ใช้ได้ใช้ทุกอาทิตย์ครับหลวงตา ใช้อ่าประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสามสี่วันหลวงตา
ไปแล้วตอนตอนนี้ใช้ของเดิมอยู่ใช่ไหม
ก็คือมันมีของของคนอื่นซึ่งบางทีเนี่ยมัน การใช้งานค่อนข้างเยอะแต่คราวนี้เวลาของเราบางทีมันไม่ไม่ค่อยพร้อมอะฮะ
ยังมีบางทีอยู่ยังไม่ให้ละไป เออ บางบางทีบางที
ตอนนี้หนักอยู่
บางทียังไม่พร้อมบางกันเลย มันยังมีบางทีว่ายังไม่พร้อมอยู่
เอาไว้ เอาไว้สุดวิสัยจริงๆแล้วค่อยมาบอก
โอ้ นี่เห็นไหม มันคันหลังนั่นน่ะมันคันหลังมันมันเกาหลังมันรู้ไว้นั่น นั่นอ้าวบางทีขาดอะไรเออ ปล่อยมาหมดแล้วหรือปล่อยหมาเลยเนี่ย เออ เออ ไป ไอ้สองตัวไปไหนเนี่ยหางกูดหูตูบอ่ะ หายเงียบไป ปล่อยแล้วแล้วไปแล้วถ้าหัวมันก็ปล่อยแล้วไปแล้วไปแล้ว ก็บอกกว่าแล้ว